ตอนนี้เรามาอบมะเขือม่วงกันนะคะ เราจะทำเมนูอะไร เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ ตอนที่เราอบเสร็จนะคะ อันนี้เราไม่ใช้ทอดนะคะ เราใช้อบ พอดีเตาอบเราร้อนอยู่แล้วนะคะ ก็เอามาอบใส่เกลือค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็มารอดูกันว่าเราจะทำเมนูอะไรต่อไปนะคะ มะเขืออบของเราก็สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ มะเขืออบนะคะ มะเขือม่วงอบ มะเขือม่วงอบของเราก็สุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราอบเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาทำเมนูอะไรต่อไป เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ ก็ตอนนี้เราอบไปก่อนนะคะ เราไม่ใช้น้ำมันนะคะ เราไม่ใช้น้ำมันเนาะ เราอบไม่ใส่น้ำมันนะคะ อบแห้งๆ แบบนี้ค่ะ ก็เราจะมาทำเมนูอะไรต่อไป ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ มะเขือม่วงอบค่ะ ตามนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ทุกท่านที่แวะมาติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ